ห้องไอ้สัตว์
อ่ะ
อ่ะบริจาคกันเข้ามานะรอบหน้าจะได้ ลงกันใหม่ นี่ก็อยู่กันในวงหวานเย็นกันนี่แหละไม่มีอะไร เอาไอ้เฮียเนี่ยกินไม่ดูอะไรเลยนุ่งกล้องอยู่นู่น
กินดิกินนี่นี่เดี๋ยวกูกินครับแกงกินอืม
เราเข้าด้วยกิน
ฮัลโหลเอาดิ
เหรอ
ฮัลโหลเออ
อืม
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่ บอกด้วยกินข้าวอยู่
พอพอสัตว์
กินข้าวอยู่บอกกินข้าวอยู่
ยังพอ วางวางแล้ว
งั้นก็อย่าลืมบริจาคกันเข้ามานะอย่าลืมนะ ไอ้บางไอ้บางบริจาคป่ะลูก
อันนี้เป็นเป็นเป็น
บางลูก
บอก
พี่เอพี่เอเออ
ไม่อัดมือไม่ว่างตีนถือ
เอาติดถือ
พี่เอพี่เอให้พี่เอถือ
เนี่ยถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเบอร์ก่อน กดเบอร์ ไอ้กิ๊ฟช่วยดูที่เบอร์นี่ถูกป่ะ
อืม
ถูกป่ะ
อืม
อ่าน่าจะใช่
ใช่ป่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลเขาจะคุยกับมึงอ่ะ
เออลุก
เหรอ
บริจาคเข้ามาด้วยนะอย่าลืมนะ
เออเออ
เพชรไทม์เพชรไทม์เพชรไทม์
ออก
เปิดโฟน
ไอ้
เป็นทาง
เปิดโฟนเปิดโฟนคุยเปิดโฟน
ย
โอ้โทรศัพท์มึงเก่าชิบหาย
โหล
ไอ้เชี่ยมีมีเครื่องรับรับรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
มันมันไอ้สัตว์
มีเครื่องรับก่อนรับก่อนดิ
พอพอ
ไอโฟนอะไอโฟนอะไอโฟนอะนะ
มามามา
ไอ้นี่ก็ไม่เลิกไอ้สัตว์พอดิมันวางแล้วมันวางไปแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่เลิกยังไม่วาง
ไอ้สัตว์สามจีตัดแล้วไอ้เหี้ยแม่
ยังไม่ตาย
โทรศัพท์เก่าชิบหายเลยไปซื้อใหม่ได้นะไอ้สัตว์
อาร์ตอาร์ต
เอาบริจาคกันเข้ามาด้วยนะ
ยินถือ
นี่ครับ iPhone หกครับผม
ตีนถือตีน
ขยับถ้าเจอเจ้าของถ้าเจอเจ้าของถ้าเจอเจ้าของมันจะมีระบบสแกนจะขยับอย่างนี้
สแกนสแกน
สแกน
เติมอะไรมุก
เติมเลยเหรอ
สแกนมาแล้วอ้าวเปิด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 
อ่ะเดี๋ยว ให้ปีได้ก่อนให้ปีบ่ได้การเอาใจเข้ามาให้ปีได้ก่อนให้ปีได้ก่อนให้ปีบ่ได้การเอาใจเข้ามาให้ปีได้ก่อน
ยังไง ก็อันดึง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  ดึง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 
ตกปลา อ่ะ
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
ยังยังยัง
เอาไงยังไงยังไง
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงตกปลา
ยังไง
สับผ้ายังไงสับผ้ายังไง
ตกปลาตกไปตกไปตกไป
ว่ายังไง
พอยันแม่ไม่ทำแล้วสัตว์กับคุณจะตกปลาหรือสับผ้าเหี้ยมึงเนี่ย